สวัสดีเพื่อนๆชาว SPECPHone TV ทุกคนครับ กลับมาพบกับข่าวที่มีความน่าสนใจ เปิดตัว HUAWEI Y9 2019 สี Sakura Pink สวยหวาน แล้วก็ Mate 20 Pro สี Twilight สวยสะกดตา โดย HUAWEI Y9 2019 สมาร์ทโฟนน้องเล็กสเปคแรงจอใหญ่แบตอึดครับ กล้องคู่ใจสายอินเทนเนี่ยตัวจริงมาพร้อมชิปเซ็ต AI Kirin 710 มาพร้อมกับ AI Game Suite แล้วก็ GPU Turbo เพื่อการเล่นเกมแบบกราฟิกสูงให้ลื่นไหลไม่มีสะดุด มีพื้นที่ให้ทั้งกดและดูฉากในเกมได้อย่างเต็มหน้าจอบน Huawei Full View Display 6.5 นิ้วความคมชัด Full HD Plus แล้วก็แรม 4 GB ครับ แบตเตอรี่ความจุ 4,000 มิลลิแอมป์ราคาอยู่ที่ 6,990 บาท ส่วน Huawei Mate 20 Pro เนี่ยฮะ เป็นนวัตกรรมรุ่นล่าสุดของทาง Huawei ที่ได้รับการพัฒนาไม่ใช่แค่ในเรื่องของดีไซน์ที่สะท้อนภาพลักษณ์ระดับพรีเมียม แต่ยังครบเครื่องด้วยเทคโนโลยีที่ทรงพลัง ราคาจะอยู่ที่ 31,990 บาทครับ เพื่อนๆ สามารถเข้าไปดูสเปคกันได้เลยครับที่ specphone.com และลืมกด Subscribe กันเยอะๆด้วย สวัสดีครับ